สวัสดีครับ พบกับช่อง The Gang GameCaster ฝากเพื่อนๆ กดติดตามที่ปุ่มนี้ แล้วกดกระดิ่งที่ตรงนี้ อย่าลืมปรับทั้งหมดด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใคร
สวัสดีครับพบกับผมเองชายกายไม่คนดีคนเดิมนะจ๊ะ แล้วนี้เราอยู่ในเกม Roblox Map Blox Fruits ที่ห่างหายไปนานมากๆและนี่ก็คือเรามาตามหาฉายาใหม่ ก็คือประมาณ สิบห้า เอ็ม มั้งถึงน่าจะได้ ไม่ก็ ยี่สิบ เอ็ม แต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ค่อยต่อ อี พี หน้า และตอนนี้คือเราก็เจอคนที่ค่าหัว สิบเจ็ดจุดแปด ล้าน ว้าว น่าสน เขากำลัง พี วี พี ถ้าเขา พี วี พี เสร็จ เราเตรียมตัวไปลาดเขาโอเค อุ้ยเขาใช้หมดแสงนี่ว่า เออ ใจเย็น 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 เพื่อน ใจเย็นเย็นโป๊ะเขา วี ซี ฮ่าฮ่า easy ฮะ easy โอ้ยรู้สึก ping ping เซลนี้รู้สึก ping ต้องเปิด ping ก่อน โอ้โห สองร้อย อ่ะสภาพคุณดู ping สองร้อยแหม่ใครจะเล่นไหว ไป โอ้โห ปล่อย ปล่อยขึ้นไฟไปไม่โดน ปล่อยแล้วต้องบิน ต้องบิน โอ้ย ติดต้นไม้ โอ้ย <laughs> ปล่อยก่อน ปล่อยดักก่อน ปล่อยดักก่อน โอ้ ไม่นะ มาปิงเลยตอนนี้ เอาแล้ว มา เคาน์เตอร์กลับดิรออะไร แหม่ โอ้ย ยี่สิบสี่ เอ็ม อยู่ไหนเอ่ย ตอนนี้คือเราก็มาหา ยี่สิบสี่ เอ็ม ไว้เพื่อน นายรู้สิเราเปิดเผาอยู่ อุ้ยอุ้ยไม่โดน ไม่โดน อุ้ย เจ็บ เจ็บ อุ้ย โดน โดน โดนลาก โดนลาก อุ้ย พวกกันไหมเนี่ย ใจเย็น เล่น เล่นคนนี้ก่อนดีกว่า แหม่ ปล่อยเข้าไป อุ้ย ไปก่อน ไปก่อน แรง แรง โอ้ย เจ็บ เจ็บ ไปก่อน โป๊ะ โย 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 คำเดียว ลาก่อน แหม่ เฮ้ย ตาแดงก่ำ ไป สักรอบนึง จะไปไหนฮะน้องจ๋า น้องจ๋าไปไหนนะน้อง เฮ้ย ทำไมเราปิ๊งอ่ะ เอ้ย ใจเย็น โย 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 ไปก่อน ไปดีรออะไร ท่านแน่ แม่ ชีวิตเกือบหาใหม่แล้วเหรอ อ๋อ โอเค เราพอเถอะ อีกรอบนึงไหม ไหนๆก็ไหนละ สำหรับสามละ เรามาหาเขาเป็นที่เรียบร้อย เขาชอบเล่นแอร์ ผมไม่เข้าใจเลย วันนี้เรามาเสียค่าหัวหรือไม่ได้ค่าหัวเรามาดูกัน อุ้ยปิงโอ้ยปิงเด้งโอ้โห อืม จุกๆไป เปิดเผามามาดูกัน จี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  ฮ่าฮ่า ค่าหัวก็ขึ้นอยู่ไปงั้นเรากลับไปโลกสองดีกว่าไป และเราก็มายังจุดที่โอ้ผลเลิฟ มา สวัสดีครับ ขอค่าหัวได้ไหม เฮ้ มาดูกันว่าเราอุ้ยผลเสือโหเสือ อุ้ย น่ากลัว เรียบร้อยแล้วมาหนึ่งหัว ต่อไปคิวแก๊สผลเสือ บักเสือหน่อย เผามาเผากลับเพื่อนไม่โกงไม่โกง แปะจีจีครับผม แหม่สนี้นี่หวานหมูเลย
Okay. Okay. Yeah.
โยโยโยโอ้โห อือหือยังไม่หยุดอ่ะเพื่อน เอาต่อว่าผลเสือแม่ งั้นตัดไปเจอตอนที่ผมประมาณ สิบสี่จุดเจ็ด ล้านเลยแล้วกันเพราะว่าดูทรงอีกยาวไกลเดี๋ยวมันจะไม่สนุกไปแล้วคือตอนนี้เราก็ขึ้นมา สิบสี่จุดเจ็ด แล้วแบบ easy easy ก็คือเซิร์ฟเนี้ยเมื่อกี้ ผมจัดการ สิบ เอ็ม ไปรอบนึงแล้วเขาก็ออกเซิร์ฟ เท่ากับโอเค โอ้ มีอยู่แล้วเนี่ยแม่ ไม่ไม่พอใจนะเรา อิ่มอิ่มอีกหนึ่งตัว โยโยโยแล้วก็คือเอ้ยแล้วก็เจอตัวตึงแล้ว แม่ตัวตึงพระนคร อืมอย่างนี้ก็สวยดิ โอ้นี่แหละปัญหา จีจีฮะน้อง อู้ไปแล้วเขาไปแล้วเราก็ตามเข้าไป แปะโดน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  แหมถ้าอย่างนี้ก็สวยสิ เรียบร้อยโดน เอ้ยก็ ไม่ได้แม่นหรอกก็ตามนานอยู่ ทำไมมันเป็นอย่างนี้เนี่ย เรียบร้อย เก็บสามทับสามในตัวหนึ่ง วันนี้แหละอิ่ม วันนี้เราแค่ขึ้น เออ สิบสี่ สิบสี่จุดแปดล้านก็พอ เซิร์ฟนี้ ตัวนี้แหละ ต้องตึง ต้องอาจ ฮ่าฮ่า อุ้ย เซิร์ฟนี้น่าจะนัว โอ้ เรียบร้อย สามจุดเก้า อิ่มอิ่ม ดูซิจะขึ้นไหม มันต้องขึ้นแล้วอย่างเงี้ย ต้องขึ้น เรามาในเซิร์ฟไหน โอ้ย จะ combo สักหน่อยไหมเมื่อกี้ ปาดักไว้ก่อน เรียบร้อย จะขึ้นไหม ไม่ขึ้น โอ้อีกนิดแต่นิดเดียว แค่ เออ ประมาณ อะไร โอ้ย เจ็บ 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 เปิดเผา จีจีฮะน้อง จีจีฮะน้อง แปะ โอ้ย ไม่โดน นิดเดียวนะเพื่อนนะ โอ้โห ศึกนี้ เอฟเฟกต์ถล่มทลาย เขาไม่กล้าสู้กับเรา เขาเล่นเชิงเขาดูดิ เล่นเชิง เล่นเชิงอย่างเก่งเลย อือโดนไปจุกๆ เปิดเผาเหรอเพื่อน โอ้ย มนุษย์ซะด้วย ไม่ค่อยถึกมนุษย์ แต่แรง มนุษย์แรงแต่ไม่ค่อยถึกคนดู โดน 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 แม่ศึกนี้มีตึงคนดู แม่หลบมา หลบมาได้ อือจบสักที yes sir แต่ครับผมไม่ขึ้น bro เรียบร้อย เฮ้ย yes sir ข้างหัวขึ้นแล้ว แต่ก็มา สักตัวหนึ่งคนดูแถมให้ เขากล้ามาปะล่ะ
All right now.
โอ้โห อืม เราบิน เราบิน บินไปถึงจุดหมายก่อน เปิดเผาครับ ผมเปิดเผาครับพี่ ที่คนดู ถ้าชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย